ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถขนไม้ยูคาติดครับ แล่นออกมาดีๆ จมเมิบเลยไหมครับพี่น้อง ไม้ยูคาอยู่เทิงรถก็ประมาณ 5-6 ตันนี่แหละครับ แต่ว่าแล่นออกมาดีๆ จมบุ๊บลงไปซื่อๆ เลย ไม้ตัดตั้งแต่มื้อวานครับ ตัดกับพ่อใหญ่ลั่นสองคน <laughs> รถแล่นออกมาแล้วจมมึบ บัดนี้จอดถิ่มไว้อยู่นี่เลยครับ บัดนี้ก็รอรถไถเพิ่นมาดึงให้ รถไถเพิ่นกำลังสิแล่นออกมา ครับพี่น้อง ตัดไม้สวนนี้แหละครับ ตัดไม้เจ้าของ ไม้บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าตัดให้มันเป็นไม้ต่อสอง มันจั่งสิได้หลาย นี่ครับ สวนนี้ 3 ไร่ ปลูกมันครึ่งหนึ่ง ปลูกไม้ครึ่งหนึ่งครับ ปลูกไม้นี่อยู่ประมาณไร่หนึ่งละ ปลูกมัน 2 ไร่ ไม้ตอแรกบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าอยากตัดให้มันเป็นไม้ต่อสอง นี่แหละครับ แล่นออกมาป่องนี่แหละ ในสวนบ่ติด ไปติดอยู่นำทาง นะพ่อใหญ่ เป็นตาขึ้นได้บ่ <laughs> รถไถมาดึงแล้วสิขึ้นได้บ่ ถ้าขึ้นบ่ได้ก็ต้องเอาไม้ลงอีก รอรถไถเพิ่นบ่ทันได้มาครับ เบิ่งว่ารถไถสิดึงขึ้นได้บ่ ถ้าขึ้นบ่ได้ก็ต้องเอาไม้ลงอีกแหน่จักหน่อย ครับพี่น้อง รถไถมาฮอดแล้วครับ นี่ รถไถมาดึงขึ้น ไป เกียร์ตู้เลยค่ะ มึงถอยยาวเท่า ถอยหลัง เกียร์ตู้เลย เออ ตีต่อเลย เออ เอา กันลงให้มันให้นะ ลุย ครับพี่น้อง ขึ้นได้แล้วครับพี่น้อง เบิ่งฮูว่าสิลึกปานใด อู้ บักอย่างลึกเลยครับพี่น้อง มันจมยุบลงไป อู้ ครับพี่น้อง ขึ้นได้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้
ป้าป้องเดี๋ยวมันคืออะไรเนี่ย